ก็ขอ เจริญพรศรัทธาญาติโยม ทั้งหลายที่ติดตามช่อง YouTube บ้านล็อก Channel EP ต่อไปก็คือ บุญกิริยาวัตถุ10ที่อาตมาได้ลงไว้คือธรรมสวนะใหม่เนาะหลังจากที่เฮา ได้ ฟัง EP ต่างๆมา ต่อไปเป็นธรรมสวนะใหม่ บุญที่เกิดจากการฟังธรรม มันแปลว่าหยัง บุญที่เกิดจากการฟังธรรม คือญาติโยมได้ฟังธรรมมานี่ล่ะ เพิ่นว่าเรียกว่าการฟังธรรม ที่จัดเป็นบุญก็เพราะ ช่วยให้เราเข้าใจหลักการดำเนินการของชีวิต ได้ถูกต้อง คันเราได้ฟังธรรมจาก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฟังธรรม จากครูบาอาจารย์หลายๆรูปหลายๆองค์ มันก็สิช่วยในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามทำนองของธรรม เหมือนกับ พระบาลี ที่เพิ่นกล่าวไว้ว่าสุดสูสังละปเตปัญญัง ถ้าตั้งใจฟังธรรมย่อมได้ปัญญา ปัญญาเกิดจากการคิดเกิดจากการฟัง ปัญญาเกิดจากจิตใจที่ผ่องใส จะนำไปสู่การคิดที่ถูกต้อง ในเมื่อกระบวนการความคิดที่ถูกต้อง คำพูด ก็ถูกการกระทำก็ถูก ฉะนั้นถูกต้องบ่ว่าที่เป็นการพูดการคิดการกระทำ ถูกต้องเพราะว่ามีปัญญาเพราะว่าปัญญา มันได้พิจารณาไตร่ตรองดีแล้ว คนที่ฟังธรรมเป็นประจำ ไม่ว่าจะเกิดเป็น จากการฟัง ทางสื่อออนไลน์ต่างๆทุกวันนี้มีมากมาย ไม่เฉพาะว่าจะเป็นเฟซทางไลน์ทาง วิทยุโทรทัศน์หรือจากสื่อต่างๆรวมทั้งจากการอ่านหนังสือ ธรรมะบางครั้งบางทีญาติโยม อยู่บ้านอยู่เฮือนอาจสิบ่ มีเวลาอ่าน มีแต่เวลาทำการทำงานเปิดฟังธรรมะไปด้วย มีโทรศัพท์ เปิดฟังช่อง YouTube ไปด้วยเปิดฟังตามสื่อออนไลน์ต่างๆไปด้วย ล้วนจัดอยู่ในธรรมสวนะใหม่ทั้งสิ้น เพราะว่าการฟังธรรมเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกชีวิต ยิ่งกว่าความรู้ทาง โลกที่เราร่ำเรียนมา เพราะว่าการที่เฮา เหตุให้เกิดปัญญาสว่างไสว เพราะบางครั้งบางที เราไปเรียนมา ในห้องเรียน มันก็ไม่ได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเสมอไป ยกตัวอย่างง่ายๆ <laughs> วิชากระบี่กระบอง <laughs> ดังที่เป็นข่าวดังมา เนาะ ไม่มีใครเอาวิชากระบี่กระบองมาใช้ หรือการถอดสแควร์ถอดรุดอะไรต่างๆคงไม่ได้เอามาใช้หรอก ฉะนั้นเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าจะทำให้เกิดดวงปัญญาสว่างไสว สามารถพิจารณาเห็นสิ่งต่างๆให้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี ทำให้ ชีวิต อยู่ด้วยความเป็นสุขปลอดภัย จากอบายภูมิ มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป และถ้าจะไป ให้ได้ประโยชน์มากกว่าจากการฟังธรรม ผู้ฟังธรรมต้องตั้งใจฟังจริงๆมุ่งมั่น ฟังเอาเนื้อหาสาระฟังแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติไม่ใช่ว่าฟังแล้วจำแล้วไม่ทำตามไม่นำหลักธรรมคำสั่งสอนไปประพฤติปฏิบัติบุญนั้นย่อมเกิดน้อย บุญที่เกิดจากการฟังธรรมโยม จะบังเกิดให้อิ่มธรรมอิ่มบุญสมัยพุทธกาลญาติโยมพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่พระ วิหารพระเชตวันทรงแสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่องนิพพานแก่ภิกษุสาวกวันนั้นมีนางยักขินีตนหนึ่ง เป็นยักษ์ชั้นล่าง มีชีวิตที่อดอดอยากอยากอุ้มบุตรตราบุตรี เป็นธิดาและจูง บุณพสุผู้เป็นลูกชาย เป็นลูกชายแสวงหาอาหาร ริมกำแพง และริมคูคลองหลังวัด เมื่อไปถึง ซุ้มประตูนางเห็นพุทธบริษัทสงบนิ่งไม่ไหวติงฟังธรรมด้วยความเคารพ ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนเปลวประทีปตั้งไว้ใน ที่ที่ไม่มีลมฉะนั้นจึงเกิดความเลื่อมใสพลางคิดว่า ตรงนี้คงจะมี ของแจกให้เรากินมาทางชีวิตเป็นแน่ ดังนั้นนางยักษ์ตนนั้นคิดดังนี้แล้วนางจึงจูงลูกทั้งสองเข้าไปในวิหาร ฝ่ายอารักขาเทวดาเทพเทวดาที่สิงสถิตอยู่ ซุ้มประตูเห็นว่านางยักษ์ มาดี ไม่ได้มาร้ายไม่ประสงค์ร้าย จึงบ่ได้ห้าม ปกติแล้ว ทางอยู่บ้านอยู่เฮือนตามภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ สิขึ้นบันไดก็สิมี แม่บันไดรักษาบันได พวกผีปริศาจทั้งหลายสิขึ้นบ่ได้สิเข้าในรั้วในวังก็สิมีเทวดาอารักษ์รักขาสิเข้าบ้านก็มีผีเจ้าบ้านเจ้าเฮือน อารักษ์รักขาแต่ว่านางยักษ์มาดี เทวดาเห็นอย่างนั้นแล้ว จึงไม่ได้ห้ามนาง นางยักษ์จึงได้ฟังพระสุรเสียงอันไพเราะของพระผู้มีพระภาคเจ้า เสียงนั้นไพเราะจับใจประดุจ แทรกเข้าไปจรดเยื่อในกระดูกของนางประกอบกับความพร้อมเพรียง เป็นอันดินหนึ่งอันเดียวกันของพุทธบริษัทจึงทำให้นางเกิดความเลื่อมใส ในหมู่สงฆ์ถึงกับลืมไปว่า จะไปแสวงหาอาหาร ลูกน้อยทั้งสองสะกิดนางยักษ์ ผู้ยืนนิ่งไม่ไหวติงแต่นางยักขินีไม่สนใจและไม่คิดจะแสวงหาอาหารใดๆทั้งสิ้น นางยักษ์นั่นตั้งใจฟังได้เงี่ยหู คือเงี่ยโสตประสาทเนี่ยสดับ ฟัง ส่วนอุราคือใจของนางผู้ใจของผู้เป็นลูก ที่เป็นเด็กน้อยเนี่ยไม่สนใจในการฟังธรรมเมื่อ ถูกความหิว เบียดบัง จึงเตือนมารดาครั้งแล้วครั้งเล่าทำไม แม่จึงนิ่งไม่ไหวติงเหมือนตอไม้ไม่แสวงหาอาหารมาให้ลูกนางยักขินีกลัวลูกจะทำให้นางพลาดโอกาสได้ฟังธรรม จึงปลอบโยนนาง ลูกนางไปว่าโอ้ยนิ่งๆล่ะเอ้ย เงียบๆไปจักน้อยเหมือนว่า ส่วนลูกไส้ที่ชื่อว่าปุณพสุนะ แม่ปรารถนาจะฟังธรรมที่หาได้ยากในโลกลูกทั้งสองจึงเงียบ ลูกเพิ่นก็เว้าง่ายเด้ ลูกยักษ์ทั้งสองก็เว้าง่าย ฟัง ปฏิกิริยากับการเว้าของแม่น่ะ ก็เลย เงียบ จนกว่าแม่ฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจบ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรื่องนิพพาน อันเป็นเครื่องเปลื้องตนจากกิเลส เครื่องร้อยรัดทั้งปวง อย่าให้แม่พลาดช่วงเวลาในการฟังธรรมเลยลูกว่าท่านแม่ว่า ลูกก็เข้าใจ ปุณพสุแม้จะหิวกระหายแค่ไหนก็อดกั้นเอาไว้เนี่ยลูกบอกง่ายสอนง่ายญาติโยม ปุณพสุนี่ฮู้ว่าแม่อยากฟัง เข้าอกเข้าใจ แม่ ก็เลยตอบแม่ไปว่าแม่จ๋าฉันไม่รบเร้าแม่อีกแล้ว แม้แต่อุตรา หมายถึงน้องสาว ก็บ่รบกวนแม่ ขอเชิญแม่ฟังธรรมเถิด การฟังธรรม การฟังสัจธรรมเป็นเหตุนำสุขมาให้หรือการฟังธรรมเป็นเหตุนำสุขมาให้ในญาติโยมเพราะแต่ก่อนบ่ฮู้ว่าพระสัทธรรม จึงต้องมาเสวยทุกข์มีความหิวกระหายเที่ยวแสวงหาอาหารไปด้วยความอยากยากลำบาก เป็นเวลายาวนานบัดนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรม นำความสว่างไสวมาให้แก่เทวดาและมนุษย์ผู้ หลงวนอยู่ใน กระแสของกิเลสขอแม่ตั้งใจสดับตับฟังพระเทศนาของบรมศาสดาเถิดวสเนแม่ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนายกเรื่องอริยสัจสี่มาแจกแจง ให้รู้แจ้ง อริยสัจสี่คืออย่างญาติโยมคือมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนางยักขินีกับบุตรได้ยืนฟังธรรมอยู่ตรงนั้นได้ส่งใจไปตามกระแส พระธรรมเทศนาในที่สุดก็ได้บรรลุโสดาปัตติผลส่วนธิดาของนางยักขินี เนื่องจากเป็นเด็กเกินไปไม่อาจเข้าใจธรรมเทศนาได้แจ่มแจ้ง แต่ก็ได้อุปนิสัยแห่งการบรรลุธรรมข้ามชาติ เมื่อนางยักขินีบรรลุธรรมแล้ว จึงกล่าวชื่นชมบุตรว่าดีแล้วจะลูก น่าชื่นชม กล่าวชื่นชมลูกโอ้ยดีแล้วลูกหล่ะลูกตั้งใจฟังลูกของแม่ ลูกแม่เป็นคนฉลาด ส่วนลูกยักษ์ที่ว่าบุพ ปุณพสุเนี่ย เจ้าจงมีความสุขเถิดว่าสันเดแม่ว่าวันนี้เราเป็นผู้ย่างก้าวเข้าสู่หนทางอริยมรรคแล้วว่าสัน แม่และลูกเห็นอริยสัจสี่เป็นผู้ไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาไม่นานจะได้บรรลุพระนิพพานอันเกษม การอิ่ม ธรรมของแม่ยิ่งกว่าอิ่มอาหารมากมายนัก ทันใดนั้นด้วยอานุภาพแห่งการบรรลุโสดาบัน ทำให้นางยักษินีออกจากภาวะอันหยาบกระด้าง กลับได้อัตภาพอันเป็นทิพย์ ยักษ์เป็นยักษ์สั้นต่ำที่สุดเด้ นางยักษินีตนนี้พาลูกก็เลยได้ฟังธรรมได้เป็นพระโสดาบัน ก็เลยได้กลายเป็นทิพย์ พร้อมทั้งได้ทิพยสมบัติมากมายญาติโยมด้วยอานุภาพบุญที่ได้เกิดจากการบรรลุ ธรรมของมารดาส่งผลให้ลูกผู้มีจิตใจโมทนาได้ทิพยสมบัติตามนางไปด้วย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา นางกับลูกน้อยทั้งสองได้อาศัยอยู่ในวิมานในต้นไม้อยู่ที่ใกล้พระคันธกุฎีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วได้เข้าเฝ้าฟังธรรมของพระพุทธองค์ ทั้งยามเช้ายามเย็นอยู่ในวิหารนั้น ทำให้ได้สมบัติอันเป็นทิพย์ ละเอียดขึ้นและประณีตขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นยักษ์ผู้ใฝ่ธรรม ที่เป็น ที่รักเกรงใจของยักษ์และเทวดาซึ่งพากันมาฟังธรรมในยามดึกๆเป็นประจำ ผู้รู้กล่าวไว้ว่าบุคคลใดสดับ พระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบุคคลนั้นก็จะได้ไปสู่ สุคติไม่ไปสู่ทุคติตลอดแสนกัปผู้ใดญาติโยมผู้ใดได้ฟังธรรมการบรรลุธรรมของนางยักษ์ ชั้นล่างทำให้นางเลื่อนขึ้นเป็นยักษ์ชั้นสูงศักดิ์ และยังปิดอุบายได้อย่างถาวรอีกด้วย นับเป็นตัวอย่างที่ผู้ตั้งใจฟังธรรมยิ่งนัก บาในการฟังธรรม ฟังแบบใดมันได้บุญญาติโยม การเป็นนักฟังธรรมที่ดีนั้นเราต้องไม่ดูแคลนหัวข้อธรรมที่พระเทศว่าง่ายเกินไป ว่าฟังบ่อยแล้ว เพราะธรรมทุกบทถ้านำไปประพฤติปฏิบัติจริง แม้เพียงข้อเดียวก็สามารถทำให้กิเลสหมดได้ ยกตัวอย่างเช่นญาติโยมคงจะได้ฟังธรรมจากพระคุณเจ้าหรือพระครูบาอาจารย์ผู้มีคุณธรรมสูงส่งก็จริงก็ หลายๆรูป อย่างเช่นท่านยกตัวอย่างแห่งทาน ว่าฟังบ่อยแล้วไม่มีอะไรหรอกแต่ถ้าเรานำมาประพฤติปฏิบัติจริงเนี่ยไม่ดูแคลนหัวข้อธรรม ไม่ดูแคลน ผู้แสดงธรรม มุ่งเอาเนื้อหาสาระเพื่อน้อมนำมาปฏิบัติ ขณะเดียวกันก็อย่าดูถูกตัวเองว่าไม่มีบุญพอที่จะได้ฟังธรรมพอที่จะได้บรรลุธรรมได้เพราะกิเลสหนาปัญญาหยาบอยู่ถ้าความคิดติดลบแล้วโอกาสแห่งการฟังธรรมก็หมดไปญาติโยม การฟังธรรมนั้น แม้ยังไม่เข้าใจอย่างน้อยที่สุดก็ ผู้ฟังก็ได้บุญและจะได้เป็นอุปนิสัยติดตาม ตัวไปภายหน้าเมื่อได้ฟังธรรมซ้ำอีกก็จะได้เข้าใจง่ายขณะฟังธรรมก็มีจิตใจเป็นสมาธิ ฟังด้วยความตั้งใจ ไม่พูดไม่คุยยิ่งมีจิตใจเป็นสมาธิมากความรู้ความเข้าใจในธรรมนั้นก็มากขึ้น บ่แม่นฟังธรรมพร้อมเว้านัวหัวม่วนกันไปพร้อมเว้าพื้นกันไปพร้อมนั่นก็บ่ได้บุญในญาติโยมตั้งใจฟังธรรม ดังในสมัยพุทธกาล พระพุทธบริษัท มักหลับตาทำสมาธิฟังธรรมมาก เพราะหากใจยิ่งละเอียดการไตร่ตรองธรรมตามที่พระท่านแสดงก็จะละเอียดลุ่มลึกไปด้วยนะทำให้มีจิตใจบรรลุมรรคผลนิพพานเป็นจำนวนมากดังนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ในการฟังธรรมมีอยู่5ประการ คือผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง ฟังไว้เด้อโยมเด้อ อานิสงส์การฟังธรรม มีอยู่ห้าอย่าง หนึ่ง ผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง ย่อมเข้าใจชัดในสิ่งที่ได้ฟังแล้ว ย่อมบรรเทาความสงสัยเสียได้หนึ่ง ย่อมทำความเห็นให้ถูกให้ตรงหนึ่ง จิตของผู้ฟังย่อมเลื่อมใสหนึ่ง มีหนึ่งคือย่อมฟังธรรม ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สอง ย่อมเข้าใจในสิ่งที่ได้ฟังแล้ว สาม บรรเทาความสงสัยเสียได้ สี่ เฮ็ดความเห็นให้ตรง ห้า จิตใจของผู้ฟังธรรมย่อมผ่องใส ท่านผู้มีบุญทั้งหลายนี่ เวลาการฟังธรรมเป็นเวลาที่มีคุณค่ายิ่ง จะช่วยยกใจของเราให้สูงขึ้นจากนิวรณ์ทั้งหลาย เป็นการเพิ่มเติมปัญญาบารมีให้แก่ตัวเอง การฟังธรรมเนี่ย เป็นการเพิ่มปัญญาบารมี สร้างบารมี เพราะว่าเฮาได้ฟังธรรม ฟังบ่อยๆ เฮาจะได้ฮู้หัวข้ออรรถข้อธรรม เพิ่นก็เลยว่าเป็นการเพิ่มบารมีให้ตัวเราเอง เป็นธรรมาวุธ คอยแก้ไขปัญหาต่างๆ ธรรมะนี่เป็นอาวุธเด้ เป็นอาวุธทางปัญญา แก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แม้ทุกท่านอาจเคยศึกษาศาสตร์ต่างๆ ในทางโลกมามาก บางคนบางท่านอาจจะจบถึงเป็นด็อกเตอร์ ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก แต่ว่าปรัชญาในการดำเนินชีวิตยังด้อยอยู่ ให้เอาหัวข้อหลักข้อธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปศึกษาไปปฏิบัติ ความรู้ทางโลกมาก แต่ความรู้เหล่านั้นเป็นเพียงวิชาทำมาหากินที่ช่วยเหลือตัวเอง ให้รู้จักหาความสุขในปัจจุบันเท่านั้น แต่การดำเนินชีวิตอาจยังไม่ถูกต้องและปลอดภัยทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ส่วนความรู้ที่เกิดจากการฟังธรรม เป็นความรู้อันบริสุทธิ์นะญาติโยม ที่ทำให้ไปสู่การแก้ไขปัญหาชีวิตในเชิงบวก ทำให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องปลอดภัย มีชัยชนะ ละโลกแล้วเจ้าก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ การเสวยสุขในโลกหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นการอานิสงส์การฟังธรรมญาติโยม ดังที่ได้อาตมาได้อธิบายให้ฟังว่ามีอยู่ห้าประการ อานิสงส์ของการฟังธรรม หนึ่ง ผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยได้ฟัง สอง ย่อมเข้าใจ ชัดในสิ่งที่ได้ฟังแล้ว 3. ย่อมบรรเทาความสงสัยเสียได้ 4. ย่อมทำความเห็นให้ตรง 5. จิตของผู้ฟังธรรมย่อม ผ่องใสสงบ ฉะนั้นแล้วญาติโยมเนาะเวลาฟังธรรมมีสมาธิแน่ค้าขายไปนำบางคนบางท่านอาจจะขายของค้าขายอยู่ ก็ตั้งสมาธิในการ ค้าการขาย เป็นการฝึกสติไปด้วยหูหนึ่งใจหนึ่ง ถ้าเปรียบเหมือน ญาติโยมเนาะทางโลกเขาว่าหัวใจของเรามีสี่ห้องห้องหนึ่ง แบ่งไว้ให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ้างแบ่งไว้ให้ฟังธรรมบ้างแบ่งไว้ให้ ค้าขายบ้างนี้ก็จะดีนะญาติโยม <laughs> ฉะนั้นแล้วการฟังธรรมเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์ในบุญกิริยาวัตถุ10คือธรรมัสวนะใหม่ คือบุญที่เกิดจากการฟังธรรม EP นี้อาจจะเป็นพูดภาษากลางปนภาษาอีสานภาษาลาวบ้านเฮาบ้างเนาะญาติโยมเพราะว่าญาติโยมบางคนบางท่านอาจจะอยู่นี่ที่ภาคกลางอาจจะฟัง ไม่เข้าใจบางสำเนียง ของภาษาอีสานเรา ก็จะได้เข้าใจยิ่งยิ่งขึ้น สำหรับญาติโยมภาษาอีสานคนอีสานเราเอา ถือว่าได้เปรียบนะญาติโยมสามารถฟังเข้าใจหลายภาษา คนอีสานนี่เก่งญาติโยมเก่งนะญาติโยมคนอีสานเพราะว่าสามารถเข้าใจภาษาไทย บางครั้งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษยิ่งเข้าใจภาษาต่างประเทศได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภาษาเขมรภาษาสวย โอ้ ยิ่งยิ่งขึ้นไปญาติโยม ฉะนั้นแล้ว คนอีสานมักไม่ภูมิใจในตัวเองฉะนั้นเราต้องภูมิใจในตัวเองว่าเราเกิดเป็นคนอีสานภาษาคำพูด หรือการประพฤติปฏิบัติในการเข้าถึงความรู้ธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ไม่ทรง จำกัดเพศจำกัดวรรณะจำกัดวัยฉะนั้นและญาติโยมนำธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ ไปปฏิบัติ หัวข้อในบุญกิริยาวัตถุ10ญาติโยมที่อาตมาได้อธิบายมา มีบางหัวข้อเท่านั้นที่เราจะได้เสียสละทรัพย์ แต่ส่วนมากเราจะไม่ได้เสียสละทรัพย์เลยเราจะได้เสียสละ กิเลสออกจากใจ จากข้อศีล ละไมคือบุญสำเร็จจด้วยการรักษาศีลมา จนตลอดถึงข้อนี้แหละญาติโยม ยังไม่มีข้อไหนเลยที่เราจะเสียสละทรัพย์ที่หวงแหน <laughs> ฉะนั้นญาติโยม นำเอาไปประพฤติปฏิบัติหัวข้อไหนที่เราไม่เข้าใจก็ ฟัง ก็พยายามฟังให้เข้าใจ ฉะนั้นแล้ว ท้ายที่สุดแห่งการ อธิบายธรรม ในหัวข้อคำว่าธรรมสวนะใหม่ ก็ขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้ญาติโยม มีความสุขค้าขายก็ได้กำไร จะทำอะไรก็ให้มีความสุข ยืนเดินนั่งนอนก็ให้มีความสุข แม้แต่เวลานอนฝัน ก็ขอให้มีความสุข ขอให้ญาติโยมมีความสุขทุกทิวาราตรีกาลเทอญ